แสงตรงไหนไม่รู้โทรศัพท์ตอนเนี้ย แสงเริ่มจะหมดแล้ว เจ็บตูด ชอบไหมคะ
ชอบไหมคะ
ชอบไหมคะ เออ <laughs>
ครับเนื่องจากพื้นที่บริเวณตรงนี้ที่เราปลูกดอกทานตะวันนะครับ ทุกปีเราจะปลูกให้บานช่วงปีใหม่นะครับเนื่องจากหลังจาก บริเวณตลิ่งตรงนี้จะมีน้ำท่วมทุกปีนะครับ ปีที่แล้วเราปลูกตอนบานตอนปีใหม่พอดีนะครับแต่ปีนี้เนื่องจาก ในช่วงระยะเวลาที่ดอกทานตะวันจะบานเนี่ยนะครับน้ำยังไม่ลดนะครับเราก็ไม่สามารถปลูกได้ในช่วงปีใหม่นะครับก็ กำหนดปลูกให้ทัน บานวันวาเลนไทน์นะครับซึ่งก็มีส่วนหนึ่งได้บานอย่าง ที่ท่านได้เห็นนะครับว่า เป็นที่ยอมรับของพี่น้องประชาชนได้มาถ่ายรูปนะครับซึ่งเราอำเภอเมืองเราจะทำทุกปีนะครับ จะให้ทันในช่วงเทศกาลต่างๆนะครับในช่วงแรกเนี่ยตั้งใจใช้ทันช่วงปีใหม่ซึ่งเป็นจุดหนึ่งพี่น้องกลับประชาชนกลับมาบ้านจะได้มีจุดสำหรับถ่ายรูปครับ
พื้นที่ปลูกแล้วก็คนดูแลค่ะ เท่าไหร่
เอ่อ พื้นที่ปลูกบริเวณยาวริมตลิ่งนะครับประมาณสองร้อยเมตรนะครับโดยใช้พี่เอ่อเยาวชนนะครับจากเอ่อผู้ที่มาช่วยเหลือทางอำเภอนะครับกับส่วนหนึ่งก็คืออสนะครับมาช่วยกันในการที่จะดูแลรดน้ำแล้วก็เราเดินระบบน้ำนะครับโดยใช้ท่อซึ่ง มีคนได้บริจาคมาเนื่องจากเห็นความสวยงามของ ดอกทานตะวันในแต่ละปีครับ
ได้รับการตอบรับจากประชาชนอย่างไรบ้างคะ
คือในปีที่แล้วมันบานเนื่องจากปีแล้วบานช่วงปีใหม่พอดีนะครับพี่น้องประชาชนมาถ่ายรูปเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็อยากให้อำเภอเมืองดำเนินการอย่างนี้ทุกปีนะครับปีนี้ก็เช่นกันแต่เนื่องจากปีใหม่เราไม่สามารถ ได้ทันนะครับเราก็มีการเลื่อนนะครับมาให้ทันช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์
ค่ะ
นะครับก็
ปลูกมากี่รุ่นแล้วคะเนี่ยค่ะ
เออ เราจะปลูกปีละรุ่นครับในช่วงวันสำคัญถ้าปีใหม่ไม่ทันก็จะเป็นวันวาเลนไทน์แบบนี้ครับ
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับสภาพน้ำที่จะลงไป
อืม
ในช่วงน้ำท่วมนะครับ
ปลูกมากี่ปีแล้วไม่ทราบค่ะ
ปลูกมาสามปีแล้วครับปีนี้เป็นปีที่สามครับ
ค่ะ ค่ะ มีปัญหาและอุปสรรคอย่างไรบ้างคะ
เอ่อไม่มีครับเนื่องจากเราทำตรงนี้นะครับเราได้รับความร่วมมือได้ดีนะครับจาก ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนได้มาเนี่ยแล้วก็มีการถ่ายรูปไปเป็นการสื่อประชาสัมพันธ์ออกไปว่าอำเภอเมืองเราดำเนินการเช่นไรนะครับ
ค่ะ อยากฝากถึงประชาชนอย่างไรบ้างคะ
ก็อยากให้พี่น้องประชาชนนะครับถ้าเดินทางมาติดต่อราชการหรือ จะมาทำธุระต่างๆนะครับแต่ถ้ามีเวลานะครับอยากให้มาถ่ายรูปนะครับกระทุ่งตะวันของอำเภอเมืองปราจีนบุรีเราครับ
แล้วอยากจะแนะนำอย่างไรคะ แนะนำ
คือ ในในส่วนหนึ่งนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากสถานการณ์โควิดยังคงมีการแพร่ระบาดอยู่นะครับก็คงพวกเราก็คงต้องมีการสวมหน้ากากอนามัยนะครับมีการใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือแล้วก็มีการเว้นระยะห่างนะครับเพื่อความปลอดภัยของพวกเราครับ
เพิ่งมา
อืมทราบข่าวได้ยังไงครับเนี่ย
ก็เห็นในเฟซจ้ะ
อืม มากันกี่คนครับเนี่ย
มาสามคน
มาเห็นแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็สวยค่ะชอบ เพราะว่าปีที่แล้วก็มาถ่ายเหมือนกัน
อืม ครับอันนี้มาจากไหนครับ
มาจาก อ่าวัด เลไลเนี่ยแหละจ้ะ
อ่าชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
ชื่อชื่อนกจ้ะ
ชื่อจริงอะครับ
ชื่ออรวรรณ
นามสกุลนะครับ
เดชบุญค่ะ
ครับอายุเท่าไหร่นะครับเนี่ย
อายุ สามสิบสาม
ครับผมครับขอบคุณมากครับเดี๋ยว
ปานขี่ไปจ่ายค่าไฟ เห็นพอดี
อืม มาดูทุกปีไหม
ทุกปี ปีที่แล้วก็มา
ปีนี้เป็นไงความรู้สึก
ก็สวย สวยเหมือนปีที่แล้ว
อืมมากันกี่คนครับเนี่ย
สี่คนค่ะ
อ่าสี่คนอันนี้ชื่อ
ลูกกับหลาน
อันนี้ชื่อคุณอะไร
นิตยาค่ะ
นามสกุลครับ
บุญโชติ
อ่าอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
สี่สิบสองค่ะ
ครับผมอยู่แถวไหนนะ
อยู่หลังเรียนจักรพงศ์ค่ะ
ครับผมนะเดี๋ยว
จากอบจปราจีนบุรี
อืมทราบทานตะวันเบ่งบานได้ยังไงเอ่ย
ก็ อ่าเห็น ทางนี้ได้มีการปลูกของท่านนายอำเภอ เมืองปราจีนบุรี
อืม ไม่เห็นแล้วเป็นยังไงครับความรู้สึก
ก็ตอนนี้เบ่งบานและมีผู้คนมาถ่ายรูป ซึ่งเราอยู่ที่นี่ ก็ได้มีสวนดอกทานตะวัน บานเหมือนที่เพชรบูรณ์
อืมอันนี้คุณคุณอะไรครับเนี่ย
คุณแดงจงรัก
ชื่อชื่อจริงอ่ะพี่
ชื่อจงรักพันประเสริฐค่ะ
จงรักพันประเสริฐ อายุเท่าไหร่ครับพี่
อ่าห้าสิบเจ็ด
อ่าโอเค